สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับวิชาสังคมศึกษานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้นะคะ การบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ หน่วยแรกที่เราจะเรียนนะคะก็คือการใช้ทรัพยากรในชีวิตประจำวันอย่างประหยัดนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้ถึง ทรัพยากรนะคะมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ทรัพยากรนะคะหมายถึงสิ่งต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติ หรือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ทรัพยากรนี้ต้องมีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีคุณค่านะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันสิว่าทรัพยากรนะคะที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มีอะไรกันบ้างนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เรามารู้จักความหมายของทรัพยากรกันก่อนนะคะน้องๆ ทรัพยากรก็หมายถึงสิ่งต่างๆที่มีค่าและมีประโยชน์ต่อมนุษย์ สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่มนุษย์ใช้ล้วนมาจากทรัพยากร สิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราอย่างมากเลยนะคะ ทั้งช่วยอำนวยความสะดวกให้เรา ทำให้เราได้ทำกิจกรรมต่างๆที่หลากหลาย แต่สิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันบางอย่าง เมื่อเราใช้แล้วก็หมดไป สิ่งของเครื่องใช้บางอย่างก็จำเป็นที่จะต้องใช้ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยค่ะ
น้องๆ คะ เรามาสำรวจสิ่งต่างๆ ในห้องเรียนของเรากันดีกว่าค่ะ ว่าในห้องเรียนของเรามีทรัพยากรอะไรกันบ้าง
น้องๆ คะ สิ่งต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น มีมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งที่เป็นของใช้ส่วนตัว และส่วนรวม รวมถึงสิ่งบริการสาธารณะทั้งหลายที่อำนวยความสะดวกให้เรา สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือ สิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว อย่างเช่น ดินสอ กระดาษ เสื้อผ้า กระเป๋านักเรียน แปรงสีฟัน ส่วนสิ่งของเครื่องใช้ส่วนรวมนั้น ก็อย่างเช่น โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน อุปกรณ์กีฬาของโรงเรียน สาธารณูปโภคต่างๆ ทั้งห้องสุขา อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่มนั่นเองค่ะ
วันนี้ในชั่วโมงงานเกษตร คุณครูการดาได้พานักเรียนไปเรียนที่แปลงเกษตรกันค่ะ คุณครูให้นักเรียนนำกระถางและเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ที่ทุกคนนำมาจากบ้าน มาเพาะปลูกลงในดินเรือนเพาะชำ โดยคุณครูจัดบัวรดน้ำ ช้อนปลูก และส้อมพรวนให้นักเรียนขอยืมใช้ได้ตามสะดวก แต่เมื่อใช้เสร็จแล้วต้องล้างทำความสะอาด เช็ดให้แห้ง แล้วจึงนำมาเก็บให้เรียบร้อย ทุกคนต่างสนุกสนาน ช่วยกันใช้ส้อมพรวนดิน และใช้บัวรดน้ำจนชุ่มฉ่ำ เมื่อหมดคาบเรียน นักเรียนทุกคนต่างไปล้างมือที่อ่างล้างมือ เพื่อล้างสิ่งสกปรก แล้วก็แวะดื่มน้ำที่ตู้น้ำดื่ม โดยใช้แก้วน้ำของตนเอง ก่อนที่จะเข้าห้องเรียน น้องๆเห็นไหมคะ ว่าในแต่ละวันเราต้องใช้ทรัพยากรต่างๆ ทั้งทรัพยากรส่วนตัว และทรัพยากรส่วนรวมทั้งนั้นค่ะ น้องๆ คะ จากกิจกรรมเมื่อสักครู่ สิ่งของที่เป็นของใช้ส่วนตัวของพลอยก็คือ กระถาง เมล็ดพันธุ์ดอกไม้ แก้วน้ำค่ะ และที่เป็นของส่วนรวมของโรงเรียนก็คือ โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน ส้อมพรวน บัวรดน้ำต้นไม้ อ่างล้างมือ ตู้น้ำดื่ม ช้อนปลูก แปลงเกษตร และห้องเรียนค่ะ ดูสิคะน้องๆ ว่าวันวันหนึ่งเราต้องใช้สิ่งของต่างๆ ทั้งสิ่งของส่วนรวม และสิ่งของส่วนตัวมากมายเลยนะคะ
สิ่งของเครื่องใช้ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตของเรานะคะ บางอย่างเมื่อเราใช้แล้วก็ต้องหมดไป ฉะนั้นน้องๆควรที่จะใช้ให้คุ้มค่า และใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เป็นคนดีของสังคม และจะได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรบนโลกนี้ ให้มีใช้ไปนานๆด้วย สิ่งไหนที่เราจำเป็นจะต้องใช้ร่วมกับผู้อื่น ยิ่งจะต้องรักษาเพื่อให้มีใช้ไปนานๆ น้องๆ ทราบวิธีการที่จะใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ อย่างประหยัดและคุ้มค่าไหมคะ เรามาดูคุณครูไพลิน ครอบครัวของพลอย เพลิน และพัดกันค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ครอบครัวของพลอย เวลารับประทานอาหาร ทุกคนจะรับประทานอาหารจนหมดจาน ไม่มีการรับประทานอาหารเหลือทิ้งเลยค่ะ นอกจากนั้น เวลาที่บ้านของพลอยมีเสื้อผ้าที่ขาด คุณแม่ก็จะซ่อมแซมเสื้อผ้าเอง ทำให้สามารถใช้งานต่อไปได้ ประหยัดเงินในการซื้อเสื้อผ้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคุณครูเอง คุณครูก็จะคอยปิดไฟ ปิดพัดลมเวลาไม่ได้ใช้เสมอค่ะ ทั้งเวลาที่อยู่ที่โรงเรียนและที่บ้านทำให้ประหยัดค่าไฟ และสามารถรักษาอายุการใช้งานของหลอดไฟ และพัดลมให้ยาวนานขึ้นด้วยนะคะ
ส่วนเราทั้งสองคนก็เป็นเด็กนักเรียนที่ดี ไม่ขีดเขียนโต๊ะเรียน เก้าอี้ แล้วก็ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้เวลาแปรงฟันด้วยครับ
น้องๆจะเห็นนะครับว่าทั้งคุณครูการดา ครอบครัวของพลอย เพลิน และพัด แต่ละคนต่างทำหน้าที่ในการใช้สิ่งต่างๆในชีวิตประจำวันได้อย่างประหยัดและก็คุ้มค่ามากๆเลยครับ ทุกคนต่างก็มีความสุขที่สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาทรัพยากรด้วยนะครับ น้องๆเห็นไหมครับว่าการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในชีวิตประจำวันอย่างประหยัด จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตนเองและส่วนรวมนะ การใช้สิ่งของต่างๆในชีวิตประจำวันอย่างประหยัดและคุ้มค่า เป็นสิ่งสำคัญและเป็นสิ่งจำเป็นนะครับน้องๆ การที่เราต้องการให้มีใช้ไปนานๆ เราทุกคนก็ต้องช่วยกันใช้อย่างประหยัดแล้วก็ต้องใช้อย่างคุ้มค่า เพราะเราจำเป็นต้องอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม ฉะนั้นทุกคนในสังคมจึงจำเป็นที่จะต้องช่วยกัน เมื่อทุกคนในสังคมช่วยกันแล้ว ก็จะทำให้สังคมเป็นสังคมที่น่าอยู่และมีทรัพยากรไว้ใช้กันได้อีกยาวนานครับ แล้วพบกันครั้งหน้านะครับน้องๆ บ๊ายบาย